แจ้งข่าวเช้าวันอังคารที่ สิบสาม ธันวาคม หกห้า ครับ คลิปนี้เราจะมาแจ้งข่าวสารกันว่าในช่วงเดือนธันวาคม และเดือนมกราคมปีหน้านั้น จะมีมาตรการช่วยเหลืออะไรกันบ้างนะครับ รวมถึงของขวัญปีใหม่ปี หกหก การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินประกันรายได้เกษตรกรทั้งพืช ห้า ชนิดนะครับ รวมถึงพยากรณ์อากาศวันนี้ด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ แจ้งข่าวสารกันท่านผู้ชมเช้าวันนี้วันที่ สิบสาม ธันวาคม หกห้า ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้อุณหภูมิเริ่มลดลงแล้วสำหรับไทยตอนบน แล้วก็ทางภาคใต้ยังมีฝนตกหนักกันอยู่ ก็ระมัดระวังกันด้วยดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับผมเริ่มต้นด้วยข่าวสารแรกนะครับก็คือของขวัญปีใหม่ปี หกหก นะครับ ณ ตอนนี้ยังรอที่ประชุมครม.ในการอนุมัติของขวัญปีใหม่ปี หกหก นะครับผมซึ่งคาดว่าที่ประชุมครม.จะนำเสนอของขวัญปีใหม่เข้าในที่ประชุมในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกห้า เป็นอย่างช้านะครับผม แต่ถ้าหากเร็วกว่านี้เราก็จะมาแจ้งข่าวสารกันนะครับ โครงการที่คาดว่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้แก่ โครงการเราเที่ยวด้วยกัน และโครงการช็อปดีมีคืนครับผมสำหรับโครงการที่คาดว่าจะไม่มีนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ก็คือโครงการคนละครึ่งนะครับโครงการเพิ่มกำลังซื้อ คาดว่าจะไม่เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ เนื่องด้วยว่าเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับผมสำหรับข่าวสารต่อไปนะครับ ความคืบหน้าของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ณ ตอนนี้ใครที่ตรวจสอบสถานะแล้วขึ้นสถานะว่าลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับผมก็ รอนะครับก็รอรอในเดือนมกราคมปีหน้านะครับ จะประกาศผลการได้รับสิทธิ์อีกครั้งนะครับผมจะประกาศผลขั้นสุดท้ายว่าท่านจะได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ ซึ่งจากแหล่งข่าวคาดว่าจะได้รับสิทธิ์ประกาศผลในวันที่ เก้า มกราคมปีหน้า โดยประมาณนะครับ โดยถ้าหากตอนนี้ถ้าเข้าเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช จะเจอปุ่มนะครับสีเขียวที่เขียนว่าลงทะเบียนปิดไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมา แล้วก็เหลือเฉพาะปุ่มสีส้มที่กดได้ก็คือตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับผม เมื่อคลิกที่ปุ่มสีส้มแล้วก็จะ ทำการตรวจสอบสถานะนะครับใช้เลขประชาชนวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อย ถ้าหากตรวจสอบสถานะแล้วนะครับ ปรากฏว่าขึ้นสถานะแบบในจอคือลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็รอประกาศผลเดือนมกราคมปีหน้านะครับ และคาดว่าจะประกาศผล เก้า มกราคมปีหน้า ถ้าหากได้รับสิทธิ์ก็จะมีการยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย ธกส และออมสินอีกครั้ง เพื่อที่จะใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับผม แต่ถ้าหากใครขึ้นสถานะนอกเหนือจากนี้นะครับ อาจจะเป็นลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ นั่นหมายความว่ารอบนี้ท่านจะถูกตัดสิทธิ์ไปก่อนให้รออีกครั้งนะครับให้รอการประกาศอีกครั้งว่าจะมีการลงทะเบียนใหม่เมื่อไหร่แต่คาดว่าเอารอบนี้ถ้าใครลงทะเบียนสมบูรณ์ถือว่ารอการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับผมขึ้นสถานะนอกเหนือจากนี้จะถูกตัดสิทธิ์ไปก่อนนะครับ ส่วนสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าที่ท่านถืออยู่นะครับยังสามารถใช้งานได้อยู่ในเดือนธันวาคมแล้วก็เดือนมกราคมปีหน้ายังมีวงเงินเข้ามาที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งในวันที่หนึ่งของเดือนนะครับก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า สองร้อย สามร้อย เข้าที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรวมถึงส่วนลดค่ารถโดยสารบขสห้าร้อยรถไฟห้าร้อยรถเมล์รถไฟฟ้ากรุงเทพมหานครนะครับอีกห้าร้อยบาทนะครับผมและในวันที่ สิบแปด ของเดือนทั้งเดือนธันวาคมแล้วก็มกราคมปีหน้านะครับจะเป็นเงินคืนค่าน้ำค่าไฟนะครับโดยค่าไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับกดเป็นเงินสดได้วงเงินนี้เหมือนเดิมครับผมและในวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนทั้งเดือนนี้และก็เดือนหน้านะครับจะมีเงินผู้พิการสองร้อยบาทสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวงเงินสองร้อยบาทนี้กดเป็นเงินสดได้รูดซื้อสินค้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับมาตรการการช่วยเหลือนะครับในเดือนธันวาคมเดือนนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับมีการลดการนำส่งเงินสมทบเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ลดการนำส่งเงินสมทบเหลือ สองร้อยสี่สิบ บาทครับผมและยังมีนะครับผมส่วนลดนะครับค่าไฟฟ้านะครับส่วนลดค่าไฟฟ้าสำหรับบ้านที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินห้าร้อยหน่วยก็จะมีส่วนลดค่าไฟฟ้าให้โดยจะปรากฏส่วนลดใน ใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้านะครับจะมีรายละเอียดส่วนลดที่ในใบแจ้งหนี้นะครับผมสามารถไปตรวจสอบกันได้ว่าลดกี่บาทอย่างไรนะครับผม ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนะครับเกี่ยวกับเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับซึ่ง เงินเยียวยาน้ำท่วมนั้นครม.ได้อนุมัติไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกห้า ที่ผ่านมาซึ่งหลังจากนี้ หกสิบ วันนะครับการดำเนินการใช้เวลา หกสิบ วันถึงจะมีการเริ่มจ่ายเงินซึ่งคาดว่าจะเริ่มจ่ายเงินประมาณเดือนมกราคมปีหน้า อาจอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนนะครับผมอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนจากที่มีการประกาศออกมานะครับถ้าเป็นนะครับผมครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม หกห้า หากครัวเรือนน้ำท่วมนะครับหนึ่งวันถึงเจ็ดวันนะครับและมีทรัพย์สินเสียหายหรือท่วมเจ็ดวันขึ้นไปจนถึงไม่เกิน สามสิบ วันก็จะได้รับเงินเยียวยาครัวเรือนละ ห้าพัน บาทถ้าหากท่วมนะครับเกินกว่า สามสิบ วันแต่ไม่เกิน หกสิบ วันเยียวยาครัวเรือนละ เจ็ดพัน บาทถ้าหากท่วมเกินกว่า หกสิบ วันขึ้นไปจะเยียวยาอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็ ส่วนเงินเยียวยาของน้ำท่วมเกษตรกรนะครับมีบางพื้นที่ได้รับเงินเยียวยาสำหรับน้ำท่วมของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรแล้วบ้างเช่นเดียวกันถ้าหากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและมีการเยียวยาเกษตรกรน้ำท่วมก็แจ้งข่าวกันได้ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับเงินเยียวยาน้ำท่วมนี้นะครับที่ว่าครัวเรือน ห้าพัน เจ็ดพัน แล้วก็ เก้าพัน บาทนี้ถ้าหากมีความคืบหน้าของข่าวสารอย่างไรนะครับผมจะรีบมารายงานให้ทราบเบื้องต้นนะครับการเยียวยาน้ำท่วมนั้นต้องมีการ ลงทะเบียนนะครับ กับผู้นำชุมชนนะครับ เขตในหมู่บ้านของท่านนะครับผมอาจจะเป็น ผู้ใหญ่บ้านเทศบาลอำเภอนะครับที่มีการลงทะเบียนว่าท่านน้ำท่วมอย่างไรบ้างนะครับผมจะมีรายละเอียดตรงนั้นถ้าหากใครแจ้งไปแล้วก็รอการเยียวยานะครับผม สำหรับข่าวต่อไปนะครับเงินประกันรายได้เกษตรกรพืชห้าชนิดนะครับเน้นย้ำว่าตอนนี้ประกันรายได้ยางพารามันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปาล์มน้ำมันตอนนี้ยังรอที่ประชุมครม.อนุมัตินะครับยังไม่มีการอนุมัติจากที่ประชุมครม.ให้รอไปก่อนสำหรับเงินประกันรายได้ยางพารามันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และก็ปาล์มน้ำมันนะครับตอนนี้ครม.อนุมัติเฉพาะประกันรายได้ข้าวนะครับประกันรายได้ข้าวอย่างเดียวซึ่งก็สำหรับเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวข้าวไว้นะครับตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เก้าธันวาคมหกห้าและคาดว่าจะมีการจ่ายเงิน งวดที่เก้านี้นะครับประมาณวันที่สิบห้าธันวาคมหกห้านี้สำหรับเงินประกันรายได้ข้าวครับผมซึ่งสำหรับวิธีการตรวจสอบนั้นนะครับก็ตรวจสอบได้ผ่านนะครับเว็บไซต์ของธกสคือช่องข่าว ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม นะครับใช้เลขประชาชนกดค้นหาแล้วก็จะมีรายละเอียดว่าจะรับเงินเมื่อไหร่แต่ถ้าที่แน่ๆก็คือเอา เอ ที เอ็ม ไปเช็คดูว่าเงินเข้าหรือไม่เอาสมุดไปปรับดูหรือว่าเช็คกับเคาน์เตอร์ธนาคารธกสก็ได้ว่าจะมีเงินเข้าหรือไม่ก็จะชัวร์กว่าทั้งนี้ต้องสอดรับกับ ข้อมูลในสมุดเล่มเขียวสมุดทะเบียนเกษตรกรด้วยว่าท่านแจ้งเก็บเกี่ยวไว้วันที่เท่าไหร่จำนวนกี่ตันนะครับรวมถึงถ้าเป็นเงินช่วยเหลือชาวนาไร่หนึ่งพันบาทนั้นก็จะมีว่าท่านปลูกข้าวไว้กี่ไร่ก็จะมีในส่วนนั้นนะครับผมเช็คดีๆนะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับข่าวสุดท้ายพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับก็อุณหภูมิไทยตอนบนทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะครับอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอากาศจะหนาวเย็นลงนะครับผมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับส่วนยอดดอยนั้นยอดภูนั้นก็มีอุณหภูมิที่ต่ำเช่นเดียวกันยอดดอยยอดดอยต่ำสุดห้าองศานะครับยอดภูต่ำสุดเก้าองศาเซลเซียสถือว่าหนาวเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ทางกรุงเทพมหานครก็อุณหภูมิลดลงเช่นเดียวกันแล้วก็รวมถึงภาคตะวันออกด้วยอุณหภูมิจะลดลงนะครับอากาศ อากาศเย็นในตอนเช้าด้วยนะครับผมก็ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยส่วนทางภาคใต้จะมีฝนนะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งฝั่งอันดามันและก็อ่าวไทยนะครับก็ มีการแจ้งเตือนฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะครับผมโดยเฉพาะทางภาคใต้ตอนล่างก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องข่าวใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์ครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ